สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ และช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก็ก่อนอื่นเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ พี่ๆค่ะเบอร์โทรแล้วก็ ID Line 095-4678770 นะคะ หรือว่าใครนะค้นหาเบอร์โทรนะคะ แล้วกดเพิ่มเพื่อนไม่ได้นะคะ ก็แคปรูปนะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็สะดวกนะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ให้พี่ๆติดต่อกันง่ายขึ้นนะคะ ใครปิดพระนะคะหนูขออนุญาตจัดส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์นะ รายการแรกนะคะก็จะเป็นนะงาแกะนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ งาแกะแม่นางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ เมื่อสักครู่นี้ปรับโฟกัสกล้องนะคะพี่นะ นี่แล้วกรอบนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ งาแกะหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ หนูขอขยับสักนิดนึงนะคะ พี่นะขอขยับถาดนิดนึงนะคะ ขอประทานอภัยที่ให้รอนะคะ รายการแรกนะคะเอา 4,500 บาทนะคะสำหรับแม่นางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะ อยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะคะ พี่นะ นี่ด้านหลังนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็เป็นยอดธงอยุธยานะคะ ยอดธงอยุธยาเอา 4,000 นะคะ ยอดธงอยุธยานะ ยอดธงอยุธยานะคะ เรามาต่อนะ องค์นี้รายการนี้นะคะ หนูเอา 4,000 นะคะ พี่คะเอา 4,000 นะ ใครสนใจนะ มาจำพระไว้ก่อนก็ได้นะโหดูพระเนื้อนะพี่นะโคตรเก่านะ นี่หนูเอาเพียงแค่ 4,000 บาทนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะเป็นงาแกะนะคะ เป็นสิงห์นะ ด้านล่าง อันนี้หนูไม่ทราบที่จริงๆนะพี่นะ คล้ายงวงช้างนะพี่นะ นี่หน้า น่าจะเป็นหน้าเป็นช้างนะพี่นะ ตัวเป็นสิงห์นะคะ เอา 2,000 นะคะ รายการนี้เอา 2,000 นะคะ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะพี่นะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ที่ไม่ทราบที่นะ นี่ รายการนี้หนูเอา 2,000 บาทนะคะ แปลกดีนะพี่นะ แปลกดีนะคะ เป็นสิงห์นะ สิงห์งาแกะ เป็นสิงห์สามขวัญนะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะ เตรียมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นนะ เหรียญนะเสด็จพ่อร5นะคะ เอา 3,500 นะคะพี่นะสำหรับรายการนี้นะคะ เหรียญเสด็จพ่อร5นะคะ เราจะเห็นว่าตรงห่วงนะคะพี่นะ ตรงนี้นะเป็นเม็ดเงินนะคะ กิ้งไม่ได้นะ กิ้งไม่ได้นะคะ นี่ เสด็จพ่อร5นะคะเป็นเหรียญเงินนะคะ หนูเอาเพียงแค่ 3,500 บาทนะคะตรงห่วงก็เป็นเงินด้วยนะตรงเม็ดกลมนี่ก็เป็นเงินนะคะพี่นะเอาเพียงแค่ 3,000 นะจัดโปรให้ลูกค้าหนูนะปกติราคามันแรงกว่านี้นะพี่นะ หนูเอาเพียงแค่ 3,500 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะนะจัมโบ้นะคะรายการนี้หนูเอา 1,200 บาทนะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะนี่นะคะหน้าพระสวยๆนะสวยจริงนะพี่นะนี่หน้าแข้งโตแบบนี้นะคะอยู่ในกรอบนะเอา 1,200 นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะเมืองฉะเชิงเทรานะคะสามกษัตริย์หลวงพ่อโสธรนะคะรายการนี้อยู่ในกรอบเพชรนะคะรายการนี้อยู่ในกรอบเพชรนะ หลวงพ่อโสธรนะคะ เอา 1,500 นะพี่นะ 1,500 นะคะเลี่ยมกรอบจิวเวลรี่แบบนี้นะคะสวยนะเพชรเป็นเพชรรัสเซียนะคะพี่นะส่วนทองนะคะเป็น ไม่ใช่ทองคำแท้นะพี่นะไม่ใช่ทองคำแท้นะ 1,500 บาททองตอนนี้ทะลุไป 67,000 แล้วนะคะพี่นะใครจะทราบนะว่าทองราคาแรงขนาดนี้นะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยนะคะรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยนะหนูเอาราคาเบาๆนะพี่นะจัดโปรให้ลูกค้านะคะ เอา900 บาทนะคะรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นนะไม้ปาดหมากนะคะหลวงปู่อิ่มนะคะไม้ปาดหมากนะเป็นทองเหลืองนะคะไม้ปาดหมากหลวงปู่อิ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวราคาเรามาดูกันนะคะ เอา 2,000 นะคะไม้ปาดหมากหลวงปู่อิ่มนะคะนี่เป็นทองเหลืองนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะ แม่นางกวักนะคะอันนี้เป็นแม่นางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะเอา 3,000 นะคะเป็นงาแกะนะเป็นงาแกะนะคะ รายการถัดมานะคะเป็น น้ำเต้านะคะน้ำเต้าดูดซับนะคะนี่วัดปากน้ำนะคะ น้ำเต้าดูดซับเอา 1,200 บาทนะคะพี่ขาเอาน้ำเต้าดูดซับนะนี่ บูชาน้ำเต้าไว้นะคะพี่นะนี่ไว้เรียกเงินเรียกทองดูดซับนะคะ 1,200 นะคะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะหลวงพ่อปานนะคะรายการนี้เอา 3,500 บาทนะเลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะมี3ห่วงนะนี่ เอา 3,500 บาทนะ รายการถัดมานะคะนี่น้องให้ดูใกล้ๆนะพี่นะโอ้โห จะพลาดแล้วนะจะพลาดไม่ให้ดูใกล้ๆนะต้องซูมใกล้ๆนะนี่เราจะเห็นพุทธศิลป์นะสวยงามนะคะรายการถัดมานะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะเลี่ยมกรอบเงินนะคะเป็นพระเนื้อเงินนะยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะหนูเอา 5,000 บาทนะคะรายการนี้นะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมคมๆสวยๆนะคะพี่นะนี่ รายการถัดมานะคะเป็น แม่ชีบุญเรือนนะคะพุทโธน้อยนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะแม่ชีบุญเรือนนะคะนี่นะจัน ยันตรงนี้นะคะจันโค้งมานะคะยันโค้งนะแม่ชีบุญเรือนอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะแบบนี้นะคะห่วงนะเราจะเห็นว่าโคตรเก่าเลยนะพี่นะแม่ชีบุญเรือนนะพุทโธน้อยนะรายการนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะ องค์นี้นะราคาเบาๆนะพี่นะเอา 1,200 บาทนะคะแม่ชีบุญเรือนนะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหล่อนะอรุณเทพบุตรนะคะพี่นะหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมนะคะรายการนี้เอา 3,000 นะคะพี่นะเหรียญหล่อโบราณแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบเงินนะคะกรอบยกซุ้มสวยงามนะเหรียญสวยๆนะคะพี่นะเอา 3,000 นะพี่นะจะเอา 3,500 เพียงแค่ 3,000 บาทนะคะใครปิดพระวันนี้นะเดี๋ยวหนูจะส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะพี่นะวันจันทร์นะคะมีเดินทางนะพรุ่งนี้หนูจะไปบ้านด้วยนะคะไปตากด้วยนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นนะนี่แหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะแหวกม่านหลวงพ่อกวยเอา 1,500 นะคะพี่นะพระนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 1,500 บาทนะนี่ ปั๊มลวดลายนิ้วมือนะคะ โอ้สวยงามนะชัดเจนนะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระกิ่งนะคะก้นทองคำนะ 2,500 บาทนะคะพระกิ่งนะคะเป็นก้นทองคำนะคะพี่นะก้นทองคำนะนี่เป็นทองคำแท้นะแต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะ น้ำหนักไม่มากนักนะพี่นะแต่เป็นทองคำแท้นะคะเอา 2,500 บาทนะคะ นี่นะคะพระกิ่งนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะเนื้อปากก้านะคะพระอาจารย์ฟั่นนะคะอาจารย์โลนะคะโอ้โหสวยนะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นเนื้อปากก้านะคะรายการนี้นะหนูจัดโปรให้ลูกค้านะคะเอาเพียงแค่ 1,500 บาทนะพี่นะพระอาจารย์ฟั่นนะคะราคาทุนไม่ได้ดูเลยนะพูดจริงนะพี่นะนี่คือจัดโปรให้ลูกค้านะ ปกติขาย 2,000 2,500 นะพี่นะวันนี้เอาเพียงแค่ 1,500 บาทนะคะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะนี่ คาบขี้เบ้านะคะสวยๆนะอยู่ในกรอบแบบนี้เอา 3,500 บาทนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะ หนูอยู่จังหวัดพิจิตรนะคะพี่นะอันนี้ถิ่นหลวงพ่อเงินนะคะเทพเจ้าของโพทะเลนะนี่ เป็นพิมพ์นิยมนะคะหลวงพ่อเงินนะ เอา 3,500 บาทนะคะเราต้องแจ้งกันก่อนนะว่าหนูอยู่จังหวัดพิจิตรนะโอ้โหดูคราบสวยงามชัดเจนนะรายการถัดมานะคะ องค์นี้นะคะ โอ้โหโคตรสวยนะพี่นะบอกเลยเอา 5,000 นะพี่นะ 5,000 เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะอยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะคะเพียงแค่ 5,000 บาทนะคะพี่ๆขา 5,000 นะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะคะนี่หลวงปู่รอดนะคะอยู่ในกรอบเงินนะคะ เอา 3,500 นะพี่นะหลวงปู่รอดรายการนี้นะคะโอ้ พระสวยจริงๆนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่ ขายตัวพระ 3,500 นะพี่นะแถมกรอบเงินให้นะคะถ้าใครไม่เอากรอบก็ได้นะน้องยุ้ยถอดออกขายนะคะนี่ด้านหลังนะคะเราจะเห็นว่านะนี่เป็นรอยปั๊มนิ้วมือนะคะสวยนะองค์นี้นะคะ หลวงปู่รอดนะคะ โอ้โห เอา 3,500 บาทนะคะรายการถัดมานะคะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะลงรักแล้วก็ปิดทองนะคะ นี่ ถักเชือกให้แล้วเรียบร้อยนะคะถักเชือกเรียบร้อยเนาะนี่ องค์นี้เอา 1,500 บาทนะคะลงรักถักเชือกนะ รายการถัดมานะคะเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะเอา 3,000 นะพี่นะหลวงพ่อกลวยนะ ยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับกรอบเงินนะคะ นี่นะ รอยจานนะคะสวยงามนะชัดเจนนะคะรายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะโอ้โหเอา 1,500 นะพี่นะจัดโปรให้ลูกค้านะจะเห็นว่าเนื้อหามวลสารนะสวยงามนะอยู่ในกรอบนะคะกรอบคล้ายลักษณะกรอบนาคนะคะพี่นะกรอบนาคนะด้านหลังมีเป็นพระพุทธนะคะ เอา 1,500 บาทนะคะราคาเบาๆนะ รายการถัดมานะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ สิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะ เอา 4,000 นะพี่นะ สิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะ 4,000 บาทนะคะนี่ ก็ท้ายคลิปนะคะ หนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ พี่นะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยด้วยนะคะ ก็ใครปิดพระนะคะ จะส่งวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ